สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเทคนิคการคั่วกาแฟกันนะครับ เป็นกาแฟอาราบิก้าเนาะสายพันธุ์อาราบิก้านะครับ เดี๋ยวมาดูเทคนิคนะครับ นี่ทำเป็นอาชีพละตอนนี้ ต้องเขย่านะครับ ต้องเขย่า ดูเทคนิคฮะอันนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มเมื่อยแล้ว ใครสนใจเทคนิคอยากมาทานกาแฟนะครับโอ้เริ่ม เดี๋ยวต้องยกขึ้นนิดนะฮะถ้ามัน จะไหม้นะฮะ เทคนิคการคั่ว เริ่มกลิ่นเริ่มหอมแล้ว เราต้องใช้วิธีการเขย่านะครับ ถ้าจ่อไปที่ไฟเลยก็ ไหม้ดำปื้ดปื๋อแน่นอนฮะ โอ้ การคั่วกาแฟครับถ้าใครสนใจนะครับ ในเรื่องของ สไตล์การคั่วกาแฟเองนะครับ คั่วกาแฟเองทานเอง เนาะชงเองมาที่ร้านบ้านพอเพียงนะครับ ที่ห้วยน้ำนักอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ สนใจมาได้เลยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ อ๋อเปลือกมันเริ่มกระจุย นานไหม
เอาเรื่อยๆครับให้มันคลิกก่อนฮะถ้ามัน
คลิกคือ
มันจะดังแกรก
อ๋อเหรอ
มันจะแตกอะครับ ก็เสร็จเราก็ต้อง บดเอง ให้มันคลิกก่อน มันจะดังแกรกแกรกแกรกเหมือนป๊อปคอร์นแตกอะครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ ว่าทำประจำเนี่ยมันไม่เป็นนะเนี่ย สีเริ่มเปลี่ยนนะอันนี้เปลือกเริ่มกระเทาะออก อ้าวสวัสดีครับ
เขย่าให้มันครับเขย่า อย่างนั้นครับแรง
ถ้าแตกนี้ ใกล้ที่จะได้แล้วเนาะ โป๊ะเป๊ะแล้วนะครับ แตกเสร็จแล้วสี มาแล้วจัดไปเลย อันนี้สำรวจนี่ไปเส้นทางใหม่หรือเปล่า
เส้นทางใหม่ครับ
ของแม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำเมยหรอ
แม่น้ำที่เป็นน้ำตกครับ
ไอ้เนี้ยเส้นเนี้ยอ๋อ
ครับ นี่คือเสียงได้เลยครับ
ใช่ไหม เนี่ยประมาณเนี้ย
ได้แล้วครับพี่ก็แกะใส่นี้แล้วก็เป่า ไอ้ขี้
เดี๋ยวนะ
ครับคว่ำแล้วปุ๊บ
ร้อนร้อน
ร้อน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 นะครับ แล้วก็พี่ก็
เสร็จแล้วเอาเปลือกนะครับเอาเปลือกออกเนาะ
เยอะ
เดี๋ยวการกรองแบบนี้นะฮะ
เอาเพียงใส่เดียว ตะโกคีโกตะโกลุโกยะโกคุโกนิโก เนี่ย เอาเลยดอกบัวเนี่ย
แหมเล่นอย่างกับฝัดข้าวเลยเนาะ
ฮะ
ขั้นตอนนะครับขั้นตอนนี้คือการเอาเปลือก นะครับเอาเปลือกออกจากเมล็ดมันนะครับ เปลือกที่คั่วแล้วมันกระเทาะออกมานะครับ
ครับ
กรองน่าจะหมดแล้วนะครับ ได้เมล็ดออกมาแล้ว หอมครับหอม เดี๋ยวต้องลองชิมนะครับต้องคั่วเองกับมือนะครับเดี๋ยวมีเครื่องคั่วอยู่นะฮะ คั่วเองกับมือ ไม่ใช่เนาะอันนี้คั่วเนาะอันนี้ บดเครื่องบดเนี่ย พูดก็ผิดเครื่องเลยเว้ย
เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะเครื่องดริฟ
อันนี้เครื่องบดครับ
นะอันนี้บด
เครื่องบด
บดไฟฟ้าก็มีฮะแต่ว่าไม่ให้บดฮะ
ดิฟมันนู่นนี่ ฮะ
เปลืองไฟครับ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวดูอุปกรณ์ก่อน
เอาดอก
นี่ฮะ ตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวนี้ดูก่อนมีแมลงสาบอะไรอยู่ โอ้เจ๋งเจ๋งครับ
พี่ชาติมาขอหน่อยเก
ต่อไปเราจะบดนะครับ
นี่
มือครับล้างสะอาดเรียบร้อยนะฮะ ใส่เลย
มีโกเนี่ย
เอาเมล็ดกาแฟใส่นะฮะแล้วเดี๋ยว
เป็นมีโกเนี่ย
ปิดฝาแล้วก็หมุนบดได้เลย
เนื้อมาดอกปอดอกโกอ่ะแต่หรอก เยอะ
ปิดแล้วนะฮะ
ก็เลยนะดูในนอกดอกปอดอก
ฟังเสียงครับโอ้โหได้อรรถรสมากครับ แหมบรรยากาศฟังเสียงบด
มาดอกโกเนี่ยลุยโก เนี่ยเนื้อดอกโกฮิดอกโกเนื้อดอกโกฮิดอก
สุดยอดครับ
โกเนี่ย ลูเนี่ยดอกโก แล้วเนาะดอกโกดอกปอ
นี่เราต้องหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับการบด
เดี๋ยวเรามาทุเรียนเนาะ
อร่อยไม่อร่อยต้องโทษตัวเองนะ เริ่มหมดนะครับเริ่มหมด ปั๊บ เนี่ยครับ สุดยอดครับ
เยอะหน่อยครับ
อันนี้คือการบด ใส่หน่อยใช่ไหม
ครับใส่ บดให้หมดเลยครับ
กลิ่นหอมมากเลยครับ ใครที่ไม่เคยทำนะมาลองทำเลยนะฮะ ได้ บรรยากาศมากครับ โอ้โอ้ล้นละ ใส่เยอะเกินนะครับ โอ้น่าจะได้ ครับมีปิดรอบที่สองนะครับ จริงๆใครมีแรงหมุนก็หมุนเต็มที่เลยก็ได้นะ ถ้าไม่กลัวเครื่องจะพังก่อน นี่อากาศเย็นสบายนะครับ โอ้โหแต่ปวดแขนน่าดูเลย แขนยิ่งไม่ดี เติมให้หมดเลย
ได้ประมาณกี่แก้วนะพี่ประมาณเนี้ย
น่าจะไหลช็อตอยู่นะ
เนาะ
เพราะตะกี้ อ๋อ จะล้นแล้วเนี่ยเดี๋ยว
อืม
อีกรอบ เดี๋ยวไปเฟ้ออยู่ตรงลุ่มมันหมดอ่ะ
ใส่เข้าไปเลยฮะมัน
เอ๊ อันนี้น่าจะหมดนะฮะ มาดูนะครับ อันนี้เรา คั่วตะกี้นะครับโอ้โหได้เยอะมาก
อ๋อน่าจะเต็มล้น
นี่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่เป็นไรฮะน่าจะล้นโอเค
100 กรัมเหรอ
ไม่ถึงฮะน่าจะประมาณ20
โอ้ล้นเลยเนี่ยลงข้างล่าง
ล้นนิดหน่อยไม่เป็นไร
ใส่หมดเลยเหรอ
ครับผม
อันนี้เราจะมาถึง ขั้นการชงแล้วนะฮะ เอากาแฟที่เรา คั่วแล้วก็บดเมื่อกี้นะครับมาเทใส่โอ้จะหกหมดละ
นี่ประมาณสัก10 กรัมแล้วก็เทก็ไม่
ที่ประมาณเท่าไหร่
อยู่ที่ประมาณนี้ฮะประมาณ 250ก็
250 ปริมาณน้ำ
<coughs> ครับเวลาดริปก็คือ
ตรงกลาง
พยายามละเลงให้เป็น
อ๋อ
วงกลมเป็นก้นหอย
อืม
ครับแล้วก็อย่าให้ชนขอบ แล้วก็
อืม
ใส่ตอนแรกอะรอไว้ประมาณให้มันอมให้มันอิ่มตัวก่อนแล้วก็ค่อยตามอีกรอบ
ก็คือหมุนรอบ
ประมาณสัก15 วิประมาณนี้ครับ
อืม
ครับให้มันอมน้ำจับสองข้างก็ได้ครับเพราะปกติมือจะสั่น
ยังไงนะโอ้โหร้อนเว้ย
ครับสองขา ไม่ฮะจับแบบนี้ฮะเดี๋ยวผมวางลงก่อนฮะผมจะลองให้ก่อน
ยังไงเงี้ย
อันนี้ผมจะลองแบบ แบบช้าๆแต่อันนี้เมื่อกี้นี้คือแบบผมเอา ไว้ไป
อืม
ครับ โอเครอครับรอแป๊บหนึ่งแล้วก็
นี่ฮะอิ่มตัว
รอให้ประมาณสักมันอิ่มตัวแป๊บหนึ่งก่อนแล้วก็ประมาณสัก15
อืม
วิ20 วิประมาณนี้ฮะ แล้วก็ค่อย
ถึงครั้งที่สองเนาะ อันนี้เรามาเรียนรู้กันนะ เรียนรู้การ ชงกาแฟสดๆ คั่วสดบดสดนะครับ นะ
ครับ เย็นๆให้น้ำลงน้อยๆครับ ครับ
อืม ค่อยๆครับอันนี้เริ่มหยดลงไปแล้ว จนให้ได้น้ำประมาณ250เขาเรียกว่า มิลลิลิตร
จากการผสม
นะ 250มิลลิลิตร
ตัวละเคยตัวละ
น้ำในหมดกานี่พอดีครับเต็ม
คือนักท่องเที่ยวที่เราไป บอก ลองเรียน ไม่ว่าที่เราไปไหนแต่ว่ามีปัญหาว่าฝรั่งเนี่ย ที่ว่าอย่าง แต่การคั่วของพี่จะเข้มไปนิดถ้ากินแบบดริปมันจะอ่อนๆจะอ่อนกว่านี้มันจะออกสไตล์แบบชาครับ
อืม อืมสีอ่อนกว่านี้ใช่ไหม
ครับ
ต้องค่อยๆวนนะครับ หมดกานี่พอดีมั้งเนี่ย
ครับหมดกาพอดีฮะ หมดกาก็อยู่ที่ประมาณ200ครับ
ไม่อุณหภูมิน้ำนี่มันเกี่ยวไหม
อุณหภูมิน้ำเกี่ยวครับก็อย่าเยอะอย่าคือเยอะเกินอย่าน้อยเกินนะฮะ
ตอนนี้ก็เสร็จนะครับนี่ฝีมือครับของตัวเองนะครับ ใครที่ไม่เคยทานมาลองนะครับที่ บ้านพอเพียงนะครับ อย่างที่บอกไปแจ้งตะกี้ในคลิปตะกี้นะครับ อยู่ที่ห้วยน้ำนักครับห้วยน้ำนักอำเภอพบพระจังหวัดตาก จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมนะครับจากที่ว่าเรา คั่วเองนะเราบดเองแล้วก็ ในเรื่องของการชงนะครับ ก็ทำเองทุกขั้นตอนนะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการชิม เนาะร้อนๆนะครับ อันนี้ชิมร้อนก่อน สักแก้วนะครับ โอ้โหแค่นี้กลิ่นก็หอมแล้วครับ หอมกรุ่นเลย นะครับ อันนี้เราไม่ต้องเติมเลยนะครับ ถ้าใครชอบในเรื่องของรสชาติที่ว่ากลมกล่อมก็ ปรุงแต่งได้เลย นะครับ ทั้งหวานมันจะปรุงรสชาติไหนก็เลือกตามใจชอบ แต่นี้ผมชิมแบบนี้เลยนะครับ ได้อรรถรส ความหอมต้องยกให้เลยครับ
ยกให้คนคั่ว
ยกให้คนคั่ว <laughs> อร่อย อร่อยครับ อร่อย ท่านต้องมาลองนะฮะต้องมาลองเลย นะครับ บรรยากาศเป็นกันเองครับ นะครับ ต้องมาลอง
กันเองคือให้ทำเอง
เป็นกันเองก็ทำเองทั้งหมด
ให้เจ้าของร้านแนะนำหน่อย
ครับ
พี่เบิ้ม
ฮะ
เจ้าของร้านแนะนำ
เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของร้านครับหนุ่มรูปหล่อนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนุ่มรูปหล่อเลย
ครับ
นะครับ เดี๋ยวแนะนำตัวเองด้วยครับ แนะนำตัวเองด้วยเจ้าของร้านนะครับ ชื่อ
ชื่อครูเอ็มครับครับอดีตครูตอนนี้เป็นกรรมกรรายใหญ่ฮะ ก็แบกของ แล้ววันนี้ก็
<laughs>
เศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องมาเปิดร้านฮะ คือ ไม่มีพนักงานเวลาจะมากินก็ ต้องทำเองฮะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ตามกำลังศรัทธาที่จะให้นะฮะเพราะว่าถ้าได้1
ครับ
บาทก็ยังดี10 บาทก็ได้10
อืม
ล้านก็ได้ว่าเราก็จะไปซื้อ กาแฟนะซื้อจากเกษตรกรแล้วก็ซื้อแก๊สให้อะไรให้ครับไม่1
อืม
บาทก็ได้ฮะ20 สตางค์ก็ได้ตามจิตศรัทธาครับ ครับผมอุดหนุนนะอุดหนุนเกษตรกรนะเศรษฐกิจไม่ดีเราต้องมาช่วยกัน ครับผมก็บรรยากาศก็ บ้านพอเพียงฮะตามมีตามเกิดมีก็กินไม่มีก็กินฮะ ครับผม
เราต้องยกนิ้วให้เลยนะครับสำหรับ หนุ่มไฟแรงนะครับ เจ้าของธุรกิจกาแฟนะครับ ต้องมาช่วยกันอุดหนุนนะครับ นี่ก็ไม่ได้ทำเพื่อร่ำรวยก็อย่าสมชื่อนะครับ บ้านพอเพียง นะครับ ก็ยังไงก็มาอุดหนุนกันนะครับ